ชำระหนี้กยศหมดแล้ว เปิดทรัพย์สิน สิบสามจุดสามแปด ล้าน รังสิมันต์ โรม แห่งพรรคก้าวไกล มีบ้าน สี่จุดเก้า ล้าน รายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เปิดเผยบัญชีแสดงทรัพย์สินและหนี้สินของนายรังสิมันต์ โรม กรณีพ้นตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สมัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายรังสิมันต์ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ แปด พรรคก้าวไกล ในสภาผู้แทนราษฎรไทยชุดที่ ยี่สิบหก โดยนายรังสิมันต์พร้อมด้วยนางอีวานาคูเนียวาติ คู่สมรส สัญชาติอินโดนีเซีย แจ้งมีทรัพย์สินทั้งสิ้น สิบสามล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ส่วนหนี้สินทั้งสิ้น หกล้านหกแสนสองพันยี่สิบแปด บาท นายรังสิมันต์แจ้งมีทรัพย์สิน แปดล้านสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ประกอบด้วยเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท เงินฝาก เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ทั้งหมด ห้า บัญชี ที่ดิน หนึ่ง แปลง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาท เป็นที่ดินในเขตบางบอนกรุงเทพ โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง หนึ่ง รายการ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท เป็นบ้านเดี่ยวในเขตบางบอนกรุงเทพ ยานพาหนะ แปดแสน บาท เป็นรถยนต์ หนึ่ง คันยี่ห้อ Honda เอช อาร์ วี สิทธิและสัมปทาน สามแสนหกพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาท ประกอบด้วยกรมธรรม์ประกันชีวิต และกรมธรรม์ประกันภัย มีเงินปันผล สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อปี และทรัพย์สินอื่น หกหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท เป็นเหรียญดิจิทัล สิบห้า สกุล ส่วนหนี้สิน หกล้านหกแสนสองพันยี่สิบแปด บาท เป็นเงินเบิกเกินบัญชี หกหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง บาท เงินกู้จากธนาคารและสถาบันการเงินอื่น หกล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท และหนี้สินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ระบุเจ้าหนี้คือบริษัท โคโลคอล จำกัด วันที่ทำสัญญา สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า